สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาดูกันว่าคุณภรรยาผมเอาอะไรใส่ในกระเป๋าบ้างนะครับ ซึ่งปกติสุดสัปดาห์นะผมมาทำงานต่างจังหวัดเนาะ คุณภรรยาก็จะเอาสิ่งของต่างๆนะครับ มาใส่ในกระเป๋าผมนะครับ ว่าปกติก็จะหนักๆ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูหรอก ผมก็ตื่นเช้ามาให้แบกกระเป๋าไป ผมก็จะมาเปิดดูทีหลังว่ามีอะไรนะครับผม ว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างครับ คุณภรรยาใส่อะไรมาให้ผมบ้างครับ มาดูนะครับ เปิดมา ปึ๊ช <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ยนะฮะ โอ้โห อันนี้เป็นทาโร่นะครับ โอ้โห ทาโร่นะครับ มีพริก โอ้โห พริกนี้เอามาตำน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวเอามาตำน้ำพริก อันนี้เป็นพริกขี้หนูเขียวสดนะ นะครับ อันนี้ก็นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของอะไรเนี่ย นมไวตามิลค์ 1 ขวด อันนี้นมข้นหวานครับ เดี๋ยวมากินกับกาแฟนะครับผม ชงกินกับกาแฟ อันนี้เป็นอะไรอะ เมียผมเอาอะไรมาให้ใส่ เดี๋ยวดูก่อนนะ คืออะไร อ๋อ ขนมอันนี้ ขนมถั่ว ถั่วนะครับ ถั่วพีนัท อันนี้คนอร์เอามาปรุงอาหารนะครับผม โอ้ย อันนี้ก็นมเปรี้ยว อันนี้อะไรวะ โอ้ย อันนี้เนย เนย อันนี้เป็นหมูสไลด์นะครับ หมูสไลด์คือจะเอามา เอาผัดเนยไง ผัดเนยกินนะครับ กินเล่นนะ กินเล่น เออ ไม่ใช่กินเล่น กินเป็นกับข้าวนั่นแหละ อันนี้แกงเขียวหวานครับ โอ้โห แกงเขียวหวานนี่เอามาเวฟกินกับนะ ข้าวสวยร้อนๆนะครับ นะ ประมาณนี้เนาะ นะครับผม นี่ครับ ทั้งหมดเสบียงหนักนะ <laughs> หนักมากๆเลยนะครับผม